The train station.
โอเคนั่นไงสถานีรถไฟเย่เราจะได้กลับบ้านแล้วอุ้ยแมงตกใจนึกว่าปืน อืม
Get moving.
หามันนี่เจอโอเค พี่ไปทำอะไรตรงนี้ในที่สุดก็มาถึง ไหนล่ะ เสียงมันนี่
I wondered if you were gonna make it in time.
ผมสงสัยว่าจะมาทันเวลาไหมโทษทีที่ปล่อยให้คอยพวกคอมไบตามเรามาติดๆเลยอ่ะคุณมีแผนอะไรไหม
Waiting.
Sending folks out in groups.
ผมกำลังส่ง ฝูงชนไปที่ปลอดภัยอย่างที่เคยบอกไว่านั่นแหละ
Now, like I said before, safe and provide cover, you might actually stand a chance of reaching the escape trains.
หากคุณช่วย ปกป้องให้พวกเขาปลอดภัยแล้วก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นรถไฟเพื่อที่จะหนีไปจากที่นี่ ได้นะ
Sounds good.
ฟังดู ดีนี่
Send out the first group.
อืมส่งกลุ่มแรกไปก่อน อือฮึ โอ้โหเรามีพวกแล้วครับทีนี้แหม
Go!
ไปกันเลย เอ้ย ตกใจหมด เนี่ยนะครบคนคนกลุ่มแรกมีแค่นี้เหรอ อ้าวที่แรกผมก็นึกว่ามีเป็นสิบสิบคนทำไมมันมีแค่สองสามคนเองวะ ก็คือรวมรวมทั้งคนแล้วก็ทหารใช่ไหมประมาณนี้เหรอ อ่ะอย่าบอกโอ้โห ตอนตอนนี้เรากลายเป็นผู้นำแล้ว โอ้โห คิดได้ไงให้กูมาเป็นผู้นำเนี่ย ผมอาจจะพาพวกคุณไปตายนะครับ แทนที่จะพาไปรอดอาจจะพาไปตายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูสิ เตรียมหน้าไม้ไว้ก่อนอาจจะได้ยิงในระยะไกล มันอาจจะซุ่มอยู่แถวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ อ๋อทางนั้นตามมาเร็ว โอเคทางสะดวก ไปเร็ว here we go เฮ้ย ตกใจคนทุกที เย้ได้แมกนัม เนี่ยอีกหนึ่งปืนโปรดครับ พวกแฮกซ์มาแล้ว อะไรคือแฮกอ๋อไอ้ แฮก คนทั้งทุกคนไปที่เดียวเลย อืม ยังไงครับอ่ะกูนั่งรอแล้ว มองหน้า มองหน้าแล้วว่ายิงไส้แตก อ่ะแล้วเราจะออกไปช่วยเขายังไงเนี่ย
Now you, Freeman, you gotta
ไม่ใช่คุณฟรีแมนคุณมีงานต้องทำ และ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 เราทำอะไร
back and get another group.
กลับ
I'll stay here and guard the gate.
กลับไปแล้วรับ พลเมืองอีกกลุ่มมา <laughs> มึงทิ้งปืนนั่นเลยเหรอ อ๋อ มีด้วยมามาเร็วเร็วเร็วโอเค นำพลไปรถไฟเลย เสียงคุ้นๆพระเจ้าไม่เอาอีกนะ ไม่เอางั้นนะโอ้โอ้โอ้ฟรีแมนระวัง จะเริ่มเรียนรู้แล้ว อืม ตกโอ้โห มันเหมือนมันรู้อ่ะมันเหมือนมันมันเหมือนมันรู้ว่าเราจะ เอาพลออกไป มันเลยออกมาเลย รู้ดีนะไอ้พวกห่า อืมไปเร็ว เร็วเข้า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  ระวังระเบิด โอเค ตามมาเร็ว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 ระวังระเบิดด้วย จะพาไปรอดไหมวะอ๋ออ๋ออ๋อ มันเดินติดอยู่นะมาเร็ว มามา เร็ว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  พวกเพื่อนๆกำลังรออยู่ ไป อย่าโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใช่ไหม งานหนักไปแล้วเร็วเข้ารีบไปหาอเล็กก่อนอเล็กมีปืนกล เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วมาเร็ว เอาทางไหนวะเอาทางนี้อเล็กอเล็ก ฉันมีงานแล้วอ๋อมันลอดข้างล่างก็ได้นี่วะ ไม่น่าปีนเลย เกือบไปแล้วอ่ะ โอเคมาเร็ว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  มานี่มานี่มานี่ อ้าวแล้วคนอื่นอ่ะ อ๋อ โอเค มาอยู่ที่นี่กันอ่าเยี่ยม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  และเอบันนี่อ่ะบันนี่ไม่มากันหรอ
They're safe.
โอเคพอเขาปลอดภัยแล้วไปรับกลุ่มอื่นกัน งานกูอีกแล้ว แทนที่จะมาพร้อมกันไม่มาต้องมาแยกกูทำอืม จริงๆเลยอเล็กซ์เนาะโหมึงดักขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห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  หมอบหมอบลง อ่ะผ่านเข้าไปไม่ได้ อืม อะไรอ่ะอ๋อมันทิ้งทิ้งไอ้ กับดักระเบิดอ้าวเสร็จกู โชคดีที่กูมีนี่ เรียบร้อยห้อยต้องแต่งเลยฮะ มาได้แล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากด็อกเตอร์ คนเยอะเลยอะ เข้าเดี๋ยวมันจะมาโอ้โหชาร์จเลย มาจริงมาจริงด้วยเอาหลบทำหอกอะไรล่ะ
Take this med kit.
อันนี้ช่วยพยาบาลขอบคุณมาก เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน เราต้องเป็นผู้นำของประชาชนเราต้องลุย ลุยทุกสถานการณ์เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย เราต้องนำหน้า โอเคคงจะไม่มีแล้วเฮ้ยระวัง การเป็นผู้นำนี่มันยากลำบากจริงๆเลยนะเนี่ยกูต้องโดนอยู่คนเดียวใช่ไหมอืม โอเค แป๊บหนึ่งครับขอกิน energy drinks ก่อน จะเอาหัวไปโขกผนังทำไม ไปเร็วไปเร็วเร็ว เข้าเร็วเข้าโอ๊ย นิทานเรื่องนี้สอนเรารู้ว่าอย่ารีบร้อน นั่นไงโอ้โหดีด อ้าว โอ้โหมันล่อหาทางไหนกูไปแล้ว ได้ครับจัดไปครับลูกพี่จัดไป อะไรไอ้ขาวไอ้ขาวคอมไบขาว อืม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  ไม่ตายไม่เลิกอ้าวสะดุดฝุ่นล้ม เฮ้ย เอาแล้วเราจะลงไปยังไงเนี่ย
Here, patch yourself up.
อันนี้ทำแผลซะอืมขอบคุณครับ
I'm hurt.
กูโดดโอ้ นึกว่ามันจะไม่โดดนะเนี่ยมันยังแบบว่าสปิริตสูงเงียบนี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมับเยี่ยมมากเราได้ไปจากที่นี่สักที
Keep your heads down.
ก้มหัวลง
Hurry up, people.
เดี๋ยวเข้าทุกคนขอบคุณฟรีแมน เดี๋ยวเข้า จะได้มาครบสักคือ โอ้ย พอจะมากันครบมันยังจะลำบากอะไรขนาดนี้เออและบันนี่
Bring another group of citizens, Gordon.
อีกแล้วอ่ะมันจริงๆมันไม่จำเป็นที่ต้องแบบยืดเยื้อมากนะเอเอการการที่เราต้องมาทำแบบเนี้ยมันมันมันเหมือนเป็นการเสียเวลาเล่นๆน่ะ มันไม่จำเป็นเอาจริงๆมันไม่จำเป็นเลย อืมโอ้ยโอ้ยหาครัวมึงเลย หนักเลยทีนี้ แม่งล่อระเบิด รถหาเอ้ย เอาไปแดกลูกไป เอาไปแดกอีกลูกอืมกูยอมสละชีวิต เพื่อทุกคน จะได้รอดไปจากที่นี่ กูยอมสละชีวิต ไม่ยิงอะไรของมันวะเออ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ฮ่า ฮ่า สุดยอด โอ้ beautiful ยังมีเล่นรอด ฮ่าเรียบร้อย
Now that's the Gordon Freeman I know.
ผมว่ามันคงจะหมดได้แล้วนะบาร์นี่อะไรมาอีกวะเนี่ย นี่ส่งมาแล้วเหรอ นั่นไง อืม เซเซถึงกับเซเอาไปไหนไปไหนซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเผื่อเราต้องใช้ มาเลยไปเลยเร็ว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  หิวแป๊บ โอเค ถังสุดท้ายไป เวนเอ้ยเราต้องมาตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เอ้ย ผ่านเฉย ห้อง มู เด้งครับเด้ง เฮ้ย พวกเราตายเหรอ เดี๋ยวนะ <gasps> กูผิดไปแล้ว เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่ามันยังมีอีกชุดหนึ่ง ว่างั้น โอ้โหมันเป็นการยืดมากครับสำหรับตรงนี้ อืมยังไงต่อครับ ป้องกันเราฟรีแมน ก็รีบมาสิครับไป ลุยเลยครับคุณอเล็กซ์
Hurry up, people.
เพื่อเฮียอะไร เดินไปเดินกลับ โอ้ยเราทำได้กับคุณ ต้องมาส่งใช่ ไหม
Take this med kit.
โอเคครับขอบคุณครับมาเพื่อเอาชุดพยาบาลนี่แหละครับ แล้วก็ทำงานต่อไป ทำหน้าที่ของกอร์ดอนฟรีแมนได้ดีที่สุดเออกูเบื่อที่จะได้ยินคำนี้ ช่วยพลเมืองคนอื่น โอ้โหตัวกูยังจะไปไม่รอดแล้วเนี่ย ให้กูไปช่วยคนอื่นอีกแล้ว อ๋อแต่ก็ยังว่าเราคือผู้นำ การเป็นผู้นำนี่มันช่าง ลำบากมากเลย เดี๋ยวกูก็ไปจัดการมึงทีหลังละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ห่าตำรวจก็มา อืม ไปที่รถไฟพวกเราเราว่าคุณจะไปที่นั่นจะปลอดภัยแล้วก็ทวนโอ้โหทีนี้เราไปไปเลยนะ อืม พวกทหารมันธรรมดาธรรมดาครับผม มันมันไม่มีพิษมีภัยอะไรมากเพราะมันตายง่ายโคตร ไปเร็ว โอ้เวนเอ้ย มันอยู่ไหนกันเนี่ย ข้างบนกันเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรีบเคลียร์ก่อน ไม่งั้นอาจจะทำให้คนอื่นตาย เราต้องเคลียร์ให้มันหมดไปซะ หมดหมดไปซะไอ้พวกคอมไบ อะไรมันจะหมดสักทีวะเนี่ย โอเครีบไปก่อนที่มีมีคนตายเพิ่มอีก มาเร็วมันจะมาทางไหนอีก ด้านบนครับสิบสองนาฬิกา ยิงโอ้ โอ้ my god มาเร็ว โอเค ชึบ อ่ะละคงหมดละหมดจริงๆละมันจะไม่มีอีกละ โหเฮียเอายิงดิเอาไอ้ห่ามึงเนี่ยมัน จะมาออกจากป้อมปืนไม่ได้นั่นมันคือหน้าที่ของเธอ ไปเร็ว เอาเฮ้ยเพื่อนอะ มี โอเคนึกว่ามีคนตายซะแล้วไปเร็วไปเร็ว เราจะคุ้มครองคุณเองไปเถอะ หวังว่าคงจะหมดจริงๆอ่ะศึกนี้เงียบสงบไปแล้ว คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ ไปแล้วเออโอเคมากันหมดแล้วโอ้ อ๋อ
That should keep them
นี่
for a while.
ถ้าจะได้ว่ามันตามเราไม่ทันสักแป๊บหนึ่งอะนะพวกคุณอะจะมาไหมไปเลยบันนี่ผมมันไม่ได้อะไรตามคุณกอร์ดอนและฉันดึงความสนใจพวกมันเองและจะพาคนอื่นออกไปจากที่นี่ เราขึ้นรถไฟขบวนอื่นตามไปเองก็ได้ก็ได้อย่าใช้เวลานานนักล่ะ อืม
Here, let's open up this next track.
มาบุกเบิกเส้นทางเอ้ยเส้นทางถัดไปกันเถอะ โอเค เราก็ต้องทำหน้าที่เป็นตัวล่อชั้นดีสินะ อืมโอเค เอาละครับทีนี้ ทุกคนปลอดภัยเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรละ ไปกันนะบันนี่โชคดีแล้วเจอกันเออแล้วเจอกันเมื่อได้เจอ รีบใช่ไหม มึงรีบใช่ไหม <gasps> โอ้พระเจ้าพระเจ้า เวนเอ้ยทีนี้แม่ง พอหยุดปุ๊บเนี่ยมันหยุดเลยโอ้ ก็เราระวังตัว เอาไงดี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  จัดการพวกตัวน้องก่อนแล้วกัน มีแมกนัมอยู่โอ้ โอ้ what the fuck อะไรวะเนี่ย โอเค ยิงยิงให้มันเอ้ย โอ้โหแม่งกระทุงแสลงเชียว โอ้ เป็นกรรมโอ้โหว้าวว้าวโหมันเหมือนเป็นกับดักชั้นดี ขอฮิวก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับมันยังไม่จบง่ายๆนะครับนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค อ่าของดี เราต้องแยกทางกับอเล็กซ์อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย แม่งหลบไอ้ห่าน แน่จริงอย่าหลบดิแน่จริงมึงอย่าหลบดิ มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ โธ่ เราต้องหาทางยิงมันให้ได้ แน่จริงมึงมา มึงโผล่หัวดิ อะโธ่ไม่กล้านี่ว่าเราต้องหามุมดีๆที่จะยิงมันให้ได้ สินะ โอเคถ้าเกิดเราไม่กำจัดมันเราก็คงจะไปต่อไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ขนาดอยู่ข้างในมันยังยิงอีกโอ้โหโอ้โห โอ้โหระบงระเบิดเอ้ยอะไรวะ กำ อืม มาดิมาดิ กูยอมใช้ปืนนี่เลยนะเนี่ย เซฟครับ ในเวลาที่เราจะต้องเอ่อ ยิงอย่างไหนอ๋อ โอ้ยปืนมันแรงจัดยืนทีนี้แหละมึงยืนนะทีนี้แหละยืนเลยนะ กูยอมประจันหน้า เออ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  เวยเลย เฮ้ย อืมกระสุนหมดทำไงดี โอ้โหไฟไหม้ เดี๋ยว ยิงมันระเบิดไปหมดก่อนโอเคเราจะได้เดินต่อไป เออ เดินผ่าไปแบบดื้อๆโอ้โหดื้อๆโอ้โหเมื่อกี้มีเหมือนว่ามีลำแสงเออเลย กูนี่มันทรหดจริงๆเออ จะมีทางไหนที่จะไปได้ไหมเนี่ยเวนเอ้ย โอเคครับ มึงไปไกลๆตีนกูไปไป โอ้โหลำแสง error มาเต็ม อ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ยไม่ มาซะเร็วเชียว เฮ้ยชีวิตนี้เมื่อไหร่กูจะรอดไปสักทีวะเนี่ยมันจะจบไป ไม่รอดสักทีนึงอะนะ โอเค อ่า งานนี้ยิงกันหูดับ เกะขึ้นไป ไม่มีกระสุนสำรองเลยอ๋อ พระเจ้าโชคช่วยแล้วไงล่ะมึง ทีนี้มึงคงจะต้องร้องหาแม่แล้วล่ะอืมเพราะงานนี้กูได้กระสุนมาแล้วโว้ย มันยิงมาเป็นจังหวะครับ ยิงมาเป็นช่วงๆ ลงไปแล้ว โอเค เอาละ ลงไป เฮ้อ ตกใจเสียดมากกอร์ดอน โอ้โหสุดยอดฮีโร่คนใหม่ของฉัน อ๋อฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันคิดว่าเราต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะโอเค
Quick now, let's get the train moving.
เดี๋ยวเข้า ไปหาทางอ่าขึ้นรถไฟ
Jump on, Gordon. I'm right.
กระโดดขึ้นเลยกอร์ดอนฉันกำลังตามไปติดๆอ่า ไปแล้วเย้ไปแล้วออกจากเมืองซิตี้เดล อันแสนโหดร้าย ไปกันเลยเราทำได้แล้วกอร์ดอน เยี่ยม ในที่สุด อ่าเราจะได้ออกจากที่นี่สักที Citadel เมืองแห่งความสิ้นหวัง อ่า อย่า โอเค เฮ้ย อย่านะ อย่านะ โอเค ไม่ตาม ไม่ตามนะ ดีมาก ดีมาก โอ้โห ดีนะที่มาทัน มันจะระเบิดไหมเนี่ย
Oh my god, the transmission's going out.
ตายละ ชุดข้อมูลเราถูกส่งไปแล้ว เอาไงดีอะ เอาแล้วไง เออ เฮ้ย เจ้า โอ้โห ตายแล้ว ระเบิดแล้ว โห อะไรเนี่ย ปลิดปลิวเต็มไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห บ้าชิบ นี่มันอ้อโอ้โห แสบตามาก มันยาอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ อะไร โอ้ ไม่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 สิ่ง โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยพลัง พลังมันจะตามมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พระเจ้า ก็ Half-Life สอง Episode หนึ่ง จบ จบแล้ว วู้ ฮะ จบสักที ในที่สุดแล้วก็มาถึง เอ่อ chapter ที่ไหนวะ chapter ที่ห้าใช่ไหม ห้า เออ ประมาณนั้นนะครับผมก็ จบเร็วนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก ถ้าเป็นเนื้อเรื่องหลัก โอ้โห สิบกว่า chapter แต่นี้มันแค่ห้า chapter นะครับ ก็ ค้างคายแหละนะมันค้างคายผมอยากจะไปเล่น episode สองต่อละ อืม นะ ไอเกมนี้มันชอบทำอะไรมันค้างค้างคาคา นะ ซึ่งก็ตามนั้นเลยครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม ถึงแม้จะเป็นเนื้อเรื่อง อ่า ภาคแยก แต่ผมก็ชอบนะ ผมชอบมันมาก เพื่อเป็นอะไรที่น่าติดตาม แล้วก็แบบว่าทำให้ผมอยากจะเล่น episode สอง เต็มทนแล้ว โอเคครับผม วันนี้นะเราก็ต้องจากกันไปเพียงเท่านี้ครับผมกับโปรเจกต์ Half-Life สอง Episode หนึ่ง นะครับผม โปรเจกต์หน้าอย่างที่เราสัญญาไปครับผมนั่นก็คือ Just Cause ภาคสองครับผม แหม ซึ่ง ไม่รู้นะ ถ้าเกิดผมอยากจะ cast Half-Life Episode สอง ต่อ ผมก็อาจจะ cast หลังจากที่ผม cast Just Cause สอง จบไปแล้ว หรือดีไม่ดีเร็วกว่านั้น ผมอาจจะ cast เอ่อ Just Cause สอง ไปด้วย แล้วก็ตามมาติดๆกับ Half-Life สอง Episode สอง ทุกคนคิดว่าไงครับ ถ้าอยากให้ผมทำแบบนี้ก็โอเคนะ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม นะ คุณชอบ เอ่อ เกมอะไรมากที่สุด ระหว่าง Just Cause สอง กับ Half-Life สอง Episode สอง นะ คอมเมนต์ได้ กันเข้ามาได้ครับผม ถ้าเกิด Half-Life สอง Episode สอง มีคนคอมเมนต์เยอะ ผมก็จะได้ cast ควบคู่กันไปกับ Just Cause สอง นะครับ เอาละครับก็วันนี้คงจะต้องจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามมาตั้งแต่ part แรกยัน part ที่ห้านะครับผม โอเคครับ เจอกันโปรเจกต์หน้าชัดคาร์ดสอง แล้วเจอกันสวัสดีครับทุกคนครับ บ๊ายบาย